เอ่อหนังเรื่องนี้ เป็นธีมมาเฟียอัลคาโปนใช่ไหมฮะเราก็คุยกับเสกโลโซนะฮะคุยกับเสกว่าเอ้ยเราจะต้องหาตัวที่เป็นเหมือนมาลอนแบรนโดในหนังเรื่อง Godfather มาใช่ไหม นี่เราดูแล้วเมืองไทยเนี่ย ไม่มีใครเหมาะสมเท่าเท่าพี่ฤทธิ์ในการที่จะเล่นหนังลักษณะนี้นะเราก็เชิญพี่ฤทธิ์มาร่วมด้วย ในขณะเดียวกัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มีมีมาเฟียแล้วก็ต้องมีมีเมียมาเฟียด้วยเราก็เลยได้คุณเอมมี่มานี่นะฮะ
ค่ะ ใช่ก็ตื่นเต้น
เล่า
<chuckles> ตื่นเต้นเพราะว่าคุณอาก็แบบนะเก๋าในวงการมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันยังมีพี่เสกด้วยแล้วมีศิลปินดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ movie นี้ค่ะ
คุณอาล่ะคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้ร่วมงานกับ คุณตั๊กแล้วก็ทีมเสกโลโซ ซึ่งดูแล้วว่า ผู้กำกับพวกทีมงานเขาแข็งแกร่งมาก แล้วก็มี vision ทันสมัย เราก็เลยเล่นด้วยนะครับ ดีใจครับ
ก็ฝากด้วยนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นจะบอกว่าเป็นภาพยนตร์มันก็ไม่ใช่ภาพยนตร์นะจะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตมันก็ไม่ใช่คอนเสิร์ตมันเป็น movie concert เอ่อมันเป็นความผสมผสานของการแสดงดนตรีในฉากภาพยนตร์นะเราเลยใช้คำว่า movie concert นะ เราก็โชคดีที่เริ่มต้นด้วยด้วยวงของเสกโลโซนะครับแล้วก็เสกก็มีความสุขมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เราเคยคุยกันแล้วเสกก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผม เล่นหนังไม่เก่งนะ ก็เลยบอกว่าถ้าวิธีนี้จะทำให้เสกกลายเป็นค่อยๆเป็นนักแสดงได้แล้วเขาก็ ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ได้ได้ดีมากกับกับหนังเรื่องนี้นะแล้วยังโชคดีที่จะแบบมีน้องเสือ มีน้องเสือมียังกูมามาร่วมด้วยนะก็ทำให้
ยังกูใช่
หนังเรื่องนี้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
อย่างเอมมี่ล่ะครับประทับใจอะไรบ้างในงานชิ้นนี้
ก็พุ่มกลับก่อนเลยค่ะ <chuckles> น่ารักก็ก็ขอบคุณมากที่ที่เอ็นดูเอมมี่นะคะ จริงๆเขาสามารถเลือกนักแสดงคนอื่นก็ได้ แต่ว่าเอมมี่ก็โชคดีที่ที่คุณอามองเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ็นดูต้องต้องขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอาตรงๆคือตื่นเต้น เพราะว่ากับที่เราเล่นเป็นร็อกเกอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเนาะแล้วก็คุณอาก็เป็นนักแสดงที่เรียกเรียกว่าสุดยอดในวงการมากก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าหนูเรื่องนี้อาจจะออกมาแค่นิดนึง แต่ว่าเรื่องหน้าขอขอขอแบบเต็มๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆชอบค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากต้องขอบขอบคุณแล้วก็ฝากด้วยค่ะ
วันวันถ่ายทำเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย production เขาใหญ่มากนะคะ production ใหญ่ทีมงานดี เรียกว่าทุกอย่างแบบ perfect มากๆค่ะรู้สึกรู้สึกไม่คิดว่าเราจะได้เข้ามาในในใน production ที่ที่ดีขนาดนี้ค่ะ
เกินคาดไหม
อะไรนะ
เกินคาด
เกินคาดเกินคาดมากนะคะก็เรียกได้ว่า production ทุกอย่างนักแสดงศิลปินคือสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่า perfect ค่ะ
คุณอาล่ะคะวันนั้นเห็นการถ่ายทำแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าผมมั่นใจทีมงานเขาอยู่แล้ว พอมาเห็นแล้วก็ ก็เหมือนจริงอะไม่เกินคาดแล้วของจริงเลย
ก็ตอนนี้เราถือว่าเอาเราวันนี้เรามาฉายให้ดูในโรงภาพยนตร์นะ อันนี้เป็นพิเศษสำหรับสื่อทุกคนนะฮะ เพราะว่าคืนนี้สองทุ่มในขณะที่เราดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยนะ ก็จะมีแฟนเพลงอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูในแอปพลิเคชัน แซบไลฟ์ของเราเนี่ยนะ สองทุ่มพร้อมกันนะ ก็ในแอปพลิเคชันเนี่ยจะดูได้อีกพรุ่งนี้ในยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อีกสองวันนะ เราจะมีหลัง คือเนื่องจากว่า เราถือว่าประสบความสำเร็จมากในในแง่ของผู้ชมทางออนไลน์ทางแอปพลิเคชันของเรานะ หลังปีใหม่เราจะมีข่าวดีว่าเราจะมีอะไรเพื่อที่จะให้คนได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เยอะๆนะ เดี๋ยวรอหลังหลังปีใหม่อีกทีนึง
ตอนนี้กระแสตอบรับดีขนาดไหน
ก็ก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะเต็มนะตามเป้าที่เราค่อนข้างทะลุทะลุเป้ามา
ต้องไว้ใช่ไหม
ก็ถือว่าโชคดีนะที่กับงานครั้งแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะพัฒนาเอาไปถึงเข้าโรงจริงๆได้ด้วยนะครับในในโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับ ซึ่งปีหน้าเรามี plan ที่จะทำ movie concert แบบนี้อีกไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ศิลปิน ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นเตรียมการอยู่ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเชิญชมภาพยนตร์ด้วยกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ